5. วัตถุศักดิ์สิทธิ์ในตำนานโลก ในทุกมุมโลกล้วนมีวัตถุหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงกับความเชื่อและตำนาน วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ 5 วัตถุในตำนานที่น่าทึ่ง 1. คัมภีร์มรณะ ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าความตายคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ปรโลก คัมภีร์มรณะ คือคู่มือที่บันทึกคาถากว่า 200 บท เพื่อชี้ทางให้วิญญาณไปสู่ความเป็นนิรันดร์ 2. โขดหินอุลูรู โขดหินยักษ์กลางทะเลทรายออสเตรเลียนี้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชนพื้นเมืองชาวอังกุ มีเรื่องเล่าว่าผู้ที่เก็บหินจากที่นี่มักประสบกับอาถรรพ์ 3 หีบแห่งพันธสัญญาวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่เก็บบัญญัติ10ประการ หีบนี้ว่ากันว่ามีพลังมหาศาล แม้จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครพบ 4 แหวนแห่งโซโลมอน ตำนานเล่าว่าพระเจ้าโซโลมอนใช้แหวนนี้ควบคุมทั้งเทวดาและปีศาจพร้อมทั้งสื่อสารกับสัตว์ แต่แหวนนี้ได้สูญหายไปตามกาลเวลา 5. ดาบเอกคาลิเบอร์ ดาบในตำนานของพระเจ้าอาเธอร์ ที่เล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ มีเรื่องลือกันว่าเด็กหญิงคนหนึ่งในอังกฤษ พบดาบคล้ายดาบเอกคาลิเบอร์ในปี 2017 อยากรู้เรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตำนานอีก 3 ชิ้นไหม ฝากกดไลค์ กดติดตาม และรอชมในคลิปต่อไปนะครับ